มาค่ะ มาเติมความหวานด้วยกันค่ะ ต้มข้าวเหนียวดำใส่มันด้วยค่ะ แซ่บๆด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วเด้อจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนเด้อค่ะ ช่วงเวลากินข้าวเที่ยงอาหารเที่ยงแล้วค่ะ อาหารเที่ยงวันนี้ค่ะ ของหวานกับโตโต้ต้มข้าวเหนียวดำนะครับพี่น้องค่ะใส่มันด้วยค่ะ มาเพิ่มความหวานด้วยกันเร็ว สู้กับความหนาวนะครับพี่น้องค่ะ ขนมชั้นด้วยค่ะ ไปร้านจีนมาร้านเอเชียมาได้มาชิ้นหนึ่งค่ะ ขนมชั้นนะคะพี่น้อง แล้วก็ผลไม้ค่ะลูกพลับเนี่ยค่ะ กลางวันบางมื้อก็สิกินประมาณนี้นะคะ นอกจากอาหารประเภทยำประเภทตำกลางวันก็จะกินของหวานนะคะเป็นบางวันค่ะเฮ็ดหม้อน้อยนึงค่ะ ของหวานก็สิกินอยู่ 2-3 ครั้งค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บด้วยกันค่ะ กินของหวานกินของว่างอย่างนี้แหละค่ะ จะได้เมามันกันหน่อยนึงนะคะ <coughs> เหมือนที่โตโต้เกริ่นมาหลายๆคลิปนั่นแหละค่ะ จะพูดเรื่องพ่อใหญ่ให้ฟังนะคะ ผู้นี้ที่มีอุปการะคุณอุปถัมภ์ค้ำชูโตโต้นะคะ คนที่เขาล้มเสียหายตายเสียจากไปคลิป2คลิปที่แล้วนั่นนะคะสำหรับใครติดตามในคลิปของโตโต้มานะคะ วันนี้โตโต้ก็จะพูดความเป็นมาให้ฟังกันหน่อยหนึ่งว่ารู้จักกันยังไงเป็นแบบไหนถึงได้มาดูแลกันจนล้มหายตายจากกันนะคะพี่น้องคะจริงๆก็ต้องเท่าความเก่านิดนึงค่ะถึงที่คลิปตอนที่3ที่บอกว่าทำงานอะไรมากว่าจะได้มีแฟนหรือมีผัวฝรั่งเลี้ยง ที่โตโต้เคยโพสต์ไปหลายๆคลิปก่อนมีตอน1ตอน2ตอน3นะครับพี่น้อง แล้วตอนนี้เป็นก็ถือว่าเป็นตอน4แล้วก็จะรวบรัดตัดตอนให้เข้าใจกันไปเลยเด้อค่ะ ตั้งแต่โตโต้ออกจากงานผับงานบาร์กึ่งคาเฟ่กึ่งร้านอาหารออกมาแล้วโตโต้ก็มาอยู่กับพ่อใหญ่คนนี้แหละค่ะ คนประเทศฮอลแลนด์ที่เมืองที่โตโต้อยู่นี่แหละค่ะ แกก็ไปเมืองไทย 6 เดือนที่นู่น 6 เดือนที่นี่ค่ะ เพราะแกเกษียณราชการแล้วแกเป็นข้าราชการครูนะคะ โตโต้ก็อยู่กับแก แกให้ออกจากงานมา โตโต้ก็ลองไปอยู่เขาก็คือเป็นฝรั่งคนแรกที่โตโต้อยู่ด้วยนะครับพี่น้อง แกก็ดีค่ะ แกก็นิสัยดี ใหม่ๆเรื่องความรวยความมีเงินหรือไม่มีเงินเราก็ดูไม่รู้นะคะเราก็ลองผิดลองถูกเราก็อยู่กับเขาไปค่ะ แต่โตโต้ก็พาเขาไปบ้านโตโต้เหมือนกันค่ะที่ร้อยเอ็ดค่ะ แล้วโตโต้ก็บอกแกว่าถ้าเธอรักฉันจริงชอบฉันจริงอยากดูแลฉันอยากอุปการะตัวฉัน เธอก็ดูแล้วกันว่าบ้านฉันเป็นแบบไหนไหนที่เธอช่วยได้โตโต้ก็สิคิดประมาณนี้ค่ะ สมัยก่อนใครมีแฟนฝรั่งใหม่ๆก็อยากจะได้บ้านได้รถได้นู่นได้นี่เขาก็ได้กันนะครับเพื่อนฝูงของโตโต้ที่เป็น มาดามเป็นอะไรพร้อมๆกันที่เขาเรียกมาดามมันเนาะตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วค่ะแต่ละคนก็ได้ฝรั่งรวยกัน อย่างเพื่อนที่สุรินทร์ก็ได้บ้านหลังใหญ่ได้ฟาร์มได้อะไรกันตั้งแต่รุ่นเดียวกันนะคะแต่ดวงของคนเราไม่เหมือนกัน การที่จะได้บางคนก็ได้คนเดียวก็เลี้ยงเลยส่งเสียเลยซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรให้เลยนั่นคือความโชคดีของเขา แต่โตโต้ก็ถือว่าได้เจอกับพ่อใหญ่คนนี้ค่ะ แกก็ให้อนาคตเราได้แกก็ให้ไปเรียนภาษาเพิ่มเรียนนวดด้วยอะไรด้วยแกก็พยายามช่วยเราตรงนี้นะคะแต่จะซื้อบ้านซื้ออะไรใหญ่ๆแกก็ไม่มีแรงไม่มีทุนทรัพย์ถึงขนาดนั้นค่ะแต่โตโต้ก็อยู่ดูแลกันไปนะคะ ทีนี้แกก็ไปเห็นบ้านเราที่ร้อยเอ็ดนะคะ ทีนี้โตโต้ก็ว่าดูซิพอดีแกไปจังหวัดฤดูฝนพอดีฝนตกหลังคาก็รั่วโซนห้องครัวโซนห้องน้ำนะคะ แกก็เลยอยากจะช่วยทีนี้แกก็เลยช่วยมาทั้งเงินโตโต้เก็บด้วยทั้งตอนทำงานโรงแรมด้วยอะไรด้วยเก็บสะสมด้วยกันก็เลยพอได้สร้างบ้าน หลังใหม่ให้พ่อกับแม่อยู่เท่าทุกวันนี้ค่ะถึงจะไม่ใหญ่มากแต่ก็ถือว่าแกได้ช่วยค่ะ แล้วหลังจากนั้นที่อยู่กับแกไปแกก็สอนให้เราได้เห็นโลกเห็นประสบการณ์แกก็พาโตโต้ไปเที่ยวนะครับพี่น้องคะ ไม่ใช่ว่าเราจะคิดแต่กับเงินอย่างเดียวแกพาไปไหนโตโต้ก็ไปตั้งแต่เคยไม่ได้เคยยังไม่เคยนั่งเครื่องบินก็ได้นั่งเครื่องบินครั้งแรกกับแกเพราะแกอยากให้เรารู้ว่ามันเป็นแบบไหนเป็นประสบการณ์ยังไงแกก็พาโตโต้บินไปเวียดนามก่อนนะครับพี่น้อง ไปเมืองไซกอนหรือไส้ง่อนนะคะโฮจิมินห์นะคะไปอยู่นู่น เกือบ2 อาทิตย์แล้วก็เที่ยวรอบไปหาดูไอ้ สมัยสงครามโลกเขาจะมีหลุมหลบภัยอะไรต่างๆก็หาเที่ยวในเมืองนั้นแหละค่ะทางนอกทางตอนใต้ทางทะเลเราก็ไปเที่ยวเวียดนามก่อนแล้วปีต่อมาแกก็พาโตโต้ไปเที่ยวศรีลังกาก็ไปศรีลังกาอยู่10 กว่าวันก็สนุกเหมือนกันก็ได้ประสบการณ์ไปอีกอย่างหนึ่ง เราก็เลยไปเที่ยวต่อมาก็ไปทั้งเขมรไปลาว ก็ไป โซนเอเชียก่อนนะครับพี่น้องขาแกอยากให้เรามีประสบการณ์ก่อนแต่การที่เราไปประเทศที่ ก็ถือซะว่าเป็นประเทศที่ทุกข์ยากกว่าทางบ้านเราทางเมืองไทยเราก็ต้องยอมรับตรงนั้นนะคะเราต้องเปิดใจยอมรับว่าในสิ่งที่เราไปเห็นตลาดเขาเห็นการกินการอยู่ประชาชนของเขาก็อยู่แบบไหนถ้าเรายอมรับตรงนั้นได้เราก็ไปเที่ยวอย่างมีความสุขค่ะพี่น้อง เพราะว่าตลาดเช้าเขาทางเขมรหรือว่าทางศรีลังกาทางอะไรเขาจะวุ่นวายกว่าทางบ้านเรานะคะ เพราะเขาจะกองผักกองของกินกองอะไรขายบางครั้งก็ตามพื้นปูกระดาษปูอะไรเขาขายไปเลยค่ะ โตโต้ก็จะไปตลาดเช้าเป็นบางครั้งที่ศรีลังกานะคะก็สนุกแต่คนศรีลังกาเขาก็ friendly นะคะ friendly กับเราทุกอย่างเนี่ย นี่ก็คือเป็นประสบการณ์ที่เงินซื้อไม่ได้ค่ะประสบการณ์ที่ได้เห็นโลก แกพาไปเที่ยวไหนโตโต้ก็ดูแลกันไป หลังจากแกกลับมาทางฮอลแลนด์โตโต้ก็ บินมาบางแกก็อยากให้เรามาเยี่ยมเราก็มาโตโต้ก็มาอยู่ทางฮอลแลนด์บางครั้งก็2 เดือนบางครั้งก็3 เดือน โตโต้ก็ไปมาอยู่3-4 รอบนะคะกับแกนะคะ แล้วทีนี้ มาถึงปีที่7ย้อนมาเลยนะคะรัดรวบรัดมาเลยค่ะ มาถึงปีที่7โตโต้ก็ดูแลกันมาถึงปีสุดท้ายทีนี้โตโต้ก็บอกแกว่า ความมัน โตโต้ก็มองไม่ค่อยเห็นอนาคตเท่าไหร่นะคะจากแกนะคะแกก็เป็นคนทั้งดื่มทั้ง กินเหล้าเมายาสมัยก่อนโตโต้มีแฟนบอกตัวเองไว้เลยนะคะถ้าขี้เหล้าเมายาฉันจะไม่เอาเด็ดขาดค่ะตอนที่หาแฟนฝรั่งใหม่ๆนะบอกตัวเองอย่างนั้น ทีนี้เกลียดอะไรเราก็ได้อย่างนั้นจริงๆครับพี่น้องค่ะ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีถือว่าแกเป็นคนใจดีนิสัยดีอยู่ค่ะพี่น้อง แกรักพ่อแม่พี่น้องเราแต่แกก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะคะ ก็ถือว่าดีพ่อแม่พี่น้องโตโต้ก็ถือว่าแกมีบุญมีคุณอยู่ตรงนั้นอยู่ค่ะ แต่เรื่องที่ใช้ชีวิตด้วยกันก็จะไม่ขอพูดนะคะจะรวบรัดมาเลยพอครบ7 ปีปุ๊บ โตโต้ก็เลยบอกแกว่าโตโต้ก็อยากจะออกไปหาอนาคตอยากจะเป็น แกก็คุยกันด้วยดีนะคะจบกันด้วยดีก็คุยกับแกว่าเราจะยุติสัมพันธ์ในความเป็นฟงเป็นแฟนกันแต่เราก็จะดูแลกันไปในส่วนที่ดูแลกันได้ โตโต้ก็รักแกเหมือนญาติเหมือนญาติพี่น้องเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งอย่างนี้ค่ะก็บอกแกตามตรง แล้วโตโต้ก็ พอมาปี3ครั้งมาทางฮอลแลนด์โตโต้ก็มาเริ่มคบก็รู้จักผู้ชายคนหนึ่งในเพื่อนฝูงในวงการในเกย์ในวงการในทาง เมืองที่โตโต้อยู่นะคะก็แฟนโตโต้คนปัจจุบันนี่นะคะ โตโต้ก็ได้คบได้สื่อสารกันได้บอกแกว่าฉันเริ่มคบผู้ชายคนใหม่เขาก็ดูดีโอเคอยู่นะฉันอยากมีอนาคตไปกว่านี้อะไรอย่างนี้แต่แกก็ ใหม่ๆที่โตโต้บอกว่าจะเลิกลากันนะแกเสียใจมากนะครับพี่น้องคะร้องไห้วู วูร้องไห้เหมือนเด็กร้องเลยครับพี่น้องร้องไห้มากแล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแกก็บอกว่าเพราะความสุขของเราอนาคตของเราแกก็อายุมากกว่าเราเยอะอะไรอย่างนี้แกก็เลยโอเค แล้วปีก่อนที่โตโต้จะมามีแฟนคนนี้นะคะปีสุดท้ายปี2 เริ่มที่จะมาอยู่ด้วยกันนะคะตั้งแต่โตโต้มาเที่ยวหาพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่ที่มีอุปการะคุณนี้ค่ะโตโต้ก็พาแฟนของโตโต้คนนี้แหละค่ะไปแนะนำให้แกรู้จักที่นี่เลยนะคะที่บ้านของแกที่นี่ ก็ไปรู้จักกันไปคุยกันไปไปมาแกก็รู้ว่า แฟนของโตโต้คนนี้ฐานะดีการงานดีการเงินดีอะไรดีดีแกก็โอเค แกก็ห่วงเราแกก็กลัวเราออกไปเจอคนไม่ดีค่ะ ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าพูดตามภาษาบ้านนอกนะครับพี่น้องเขาก็บอกว่าโอ้ยนี่มันบริหารผัวได้มันได้ถึงผัวหนึ่งผัวสองมันบริหารในผัวสองคนปองดองกันได้ฮักกันได้จังสั่นจังสี่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราชัดเจนตั้งแต่ทีแรกค่ะ เราไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ตบตีไม่ลงไม้ไม่ได้ด่าทอกันในสิ่งที่ไม่ดี ก่อนจะเลิกลากันเราก็เลิกลากันด้วยดีแล้วทีนี้ก็ โตโต้ก็เลยมาเริ่มต้น กับแฟนคนนี้แฟนปัจจุบันหรือผัวปัจจุบันนี่ครับพี่น้อง แล้วแกก็ไปเมืองไทยเหมือนเดิมของแกนั่นแหละครึ่งปีก็ไปอยู่นู่นไป 2-3 รอบก็ไปหามีเด็กใหม่ก็แล้วแต่แกแต่เราก็ดูแลกันอยู่แบบห่างๆแล้วช่วงที่แกไม่อยู่ที่นี่โตโต้ก็ไปดูแลบ้านให้แกอาทิตย์ละครั้งสองครั้งไปดูแลไปรดน้ำต้นไม้ไปทำสวนไปทำอะไรให้แกปกติค่ะและแฟนโตโต้คนนี้คนที่โตโต้อยู่ด้วยทุกวันนี้แฟน ตัวจริงทุกวันนี้แกก็เข้าใจทุกอย่างค่ะแกก็ถือว่าขอบคุณแกถือว่าเป็นบุญเป็นคุณถ้าไม่เจอเขาเราก็ไม่ได้เจอกันอย่างแฟนโตโต้คนนี้แกก็ไม่เคยไปเมืองไทยนี่เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งของโตโต้ค่ะ แกไม่รู้จักเลยว่าเมืองไทยเป็นยังไง สมัยก่อนคนเขาก็จะคิดว่าโอ้ยฝรั่งรู้มากฝรั่งหูเมืองไทยหลายแล้วเขาจะหาแต่ของโตโต้โชคดีว่าเจอฝรั่งใหม่ที่ยังไม่เคยไปเมืองไทยค่ะแต่คนที่ไปเมืองไทยโชคโชนเขาก็รู้นู่นรู้นี่มากทั้งแต่สมัยนี้มันรู้มากอยู่แล้วครับเพราะมันมีอินเทอร์เน็ตสมัยก่อน10 กว่าปีที่แล้ว มันก็น้อยค่ะแต่คนไปโชคโชนเมืองไทยเขาก็รู้ว่าเด็กเป็นยังไงใครหาเงินแบบไหนแบบไหนก็จะคิดว่าคนไทยมองเรื่องเงินเป็นหลักเท่านั้นนะครับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกตอนหน้านะคะตอนต่อไปค่ะตอนที่ได้ดูแลกัน3คนจะเป็นยังไงนะคะจะสนุกแบบไหนโตโต้จะมาคุยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งจ้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะ อย่าเบื่อกันนะจ๊ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ